สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่มีโอกาสที่จะไป แถลงชี้แจงด้วยตนเองนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในช่วงเวลาที่ยังต้องกักตัวเนื่องจากผมได้ติดเชื้อโควิดนะครับ 19 นะครับแต่เนื่องจากว่ามันมี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีข้อมูลหลายๆอย่างที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยอาจจะมีความไม่สบายใจนะครับผมจึงขออนุญาตเนี่ย มาแถลงประเด็นที่สำคัญนะครับ เป็นความคิดเห็นของส่วนตัวแล้วก็เป็นข้อมูลเพื่อให้นักลงทุนใช้ในการตัดสินใจนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องโครงการโซล่านะครับที่มีข่าวออกไปนะครับ โดยเฉพาะจะเป็นโครงการที่นครสวรรค์แล้วก็ที่ลำปาง ผมอยาก ชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าโครงการ ที่บริษัททำนะครับเป็นลักษณะที่เป็นที่เราเรียกว่า EPC contract แล้วก็เป็น turnkey นะครับ มันหมายความว่าคือการที่เราทำโครงการเนี่ยเราเป็นการจ้างทั้งโครงการโดยผู้รับเหมานี่จะต้องไปดำเนินการออกแบบนะครับแล้วก็ในรายละเอียดต่างๆทำการจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆและดำเนินการก่อสร้างโครงการให้ทำสำเร็จแล้วก็มาส่งมอบให้เรานะครับซึ่งถ้าโครงการเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่มีความสมบูรณ์ก็จะถูกเราปรับนะครับซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ การที่2คือลักษณะโครงการของเราเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นโครงการที่เรียกว่า Project Financing นั่นหมายความว่าอะไรฮะการชำระเงินการจ่ายเงินต่างๆเนี่ยจะถูกสถาบันการเงินนะครับที่เข้ามาปล่อยกู้เนี่ยควบคุมนะครับ แล้วเงินอันนี้ก็จะส่งตรงให้กับคู่สัญญานะครับโดยที่ทางบริษัทไม่สามารถที่จะเข้าไปแตะต้องเงินได้นะครับ แล้วเนื่องจากลักษณะโครงการที่เป็นEPC contract นะครับแล้วก็เป็น turnkey นะครับ ทางแบงก์เองเนี่ยก็ต้องมีการจ้างนะครับ professional นะครับที่เป็นที่เขาเรียกว่า lender engineer แล้วก็ legal advisor นะครับเข้ามาดูแลโครงการนะครับตั้งแต่สัญญานะครับที่มีความหนาค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ มี professional ทางด้านแต่ละเรื่องนะครับเข้ามานะครับที่จะมาดูในรายละเอียดต่างๆนะครับว่า สิ่งที่ทำเนี่ยมีความถูกต้องแค่ไหน มีความเสี่ยงยังไงนะครับ เพื่อที่จะให้แบงค์เนี่ยเขาประเมินความเสี่ยงของโครงการได้ถูกขณะเดียวกันเนี่ยแบงก์ก็บังคับนะครับให้ทาง owner ก็คือทางบริษัทเนี่ยจะต้องจ้าง engineer ที่เป็น professional นะครับที่เรียกว่า owner engineer แล้วก็ legal advisor นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาในโครงการนี้คือพยายามจะบอกว่าการทำอันนี้นะครับมันไม่ใช่ว่า ทำกันคนสองคนนะครับมีการ involve ของคนจำนวนมากแล้วก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆนะครับเข้ามาควบคุมดูแลโครงการอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญคือการจ่ายเงินนะครับเป็นการจ่ายเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการจ่ายเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับเป็นการจ่ายตามเฟสตาม milestone ต่างๆซึ่งก่อนที่จะมีการจ่ายเงินแต่ละรอบจะต้องมีการส่ง third party นะครับเข้าไปตรวจสอบโครงการนะครับว่าโครงการได้บรรลุตามเป้าหมายหรือยังมีคุณภาพในการก่อสร้างดีไหมและมีความเสี่ยงอะไรก่อนที่สถาบันการเงินนะครับจะมีการปล่อยกู้ออกไปเป็นระยะระยะนะครับซึ่งจะทำได้เห็นได้ว่านะครับการดำเนินการต่างๆที่ผมได้กล่าวเรียนมาแล้วเนี่ยมีความรัดกุมนะครับ แล้วก็มีการใช้ผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขานะครับเข้ามาควบคุมดูแลนะครับเพื่อให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความเสี่ยงน้อยที่สุด และที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่อันนี้เราจำเป็นที่จะต้องเน้นเลยก็คือโครงการของพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยมีต้นทุนต่อเมกะวัตต์นะครับถือว่าต่ำที่สุดในขณะนั้นเมื่อเทียบกับผู้พัฒนารายอื่นๆในเวลาเดียวกันนะครับ แต่สามารถสร้างรายได้ต่อเมกะวัตต์นะครับ แม้กระทั่งกำไรต่อเมกะวัตต์ได้สูงที่สุดเมื่อเทียบกับคู่แข่งของเรานะครับซึ่งอันนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับที่ทำให้เราเห็นว่าโครงการของเราเนี่ยถ้าเราทำได้ถูกที่สุดนะครับได้กำไรดีที่สุดมีประสิทธิภาพมากที่สุด แล้วก็ยังเป็นข้อคอรหามากกว่าโครงการอื่นๆอันนี้เองเนี่ยก็ต้องขอให้นักลงทุนนะครับแล้วก็ผู้ที่ได้รับคำชี้แจงนี้ลองพิจารณาดูนะครับว่า ถ้าเราทำ รัดกุมถึงขนาดนี้แล้วนะครับ มีต้นทุนที่ถูกอย่างนี้แล้วมี ผลกำไรหรือรายได้ที่พิสูจน์มาแล้วนะครับวันนี้ไม่ใช่เป็นโครงการที่เพิ่งสร้างเสร็จนะครับเดินมาจนจะ adder จะหมดอยู่แล้วนะครับเราก็มีประสิทธิภาพเรามีผลประกอบการที่ดีมาตลอด นะครับซึ่งตรงนี้ก็อยากจะให้ทางนักลงทุนพิจารณาด้วย นะครับส่วนเรื่องที่2คือเรื่องที่ดินในการก่อสร้างนิคมนะครับก็มี question mark หลายอย่างว่าทำไม ไม่ให้บริษัทไปซื้อเลยนะครับทำไมผมจะต้องมาซื้อก่อนผมอาจจะต้องขอพูดย้อนในเวลานั้นนะครับเมื่อมันผ่านมาแล้ว 5-6 ปีนะครับตอนนั้นเนี่ยเราอยากจะทำโครงการ ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ โครงการลักษณะนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเราก็อยากจะให้โครงการนี้มันอยู่ในพื้นที่ที่มันเหมาะสมนะครับแล้วก็ใกล้กับตลาดแรงงานเพราะว่ามันมีหลายๆโครงการนะครับที่ไปสร้างผิดที่นะครับ แล้วทำให้เกิดปัญหาเรื่องการหาทักษะแรงงานที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพนะครับซึ่งจะทำเป็นผลกระทบกับโครงการอย่างมากนะครับเราก็เลยคิดว่าถ้าเราได้โครงในพื้นที่ที่มันเหมาะสมเนี่ย มันน่าจะดีกับโครงการเราในระยะยาวนะครับ งั้นมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงมาซื้อที่ดินนะครับในบริเวณบลูเทคซิตี้นะครับแต่ปัญหาของมันก็คือว่าบริเวณนี้เนี่ยในวันนั้น ที่ดินตรงนั้นเองยังไม่ใช่เป็นที่ดินที่พร้อมที่จะทำอุตสาหกรรมมันยังเป็นพื้นที่สีเขียวเพราะฉะนั้นเนี่ยทางบริษัทเองเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปซื้อพื้นที่ดินอันนั้นเข้ามาในบริษัทได้เพราะว่า บอร์ดก็ไม่ยอมรับครับวันนั้นเราได้มีการคุยกันในบอร์ดนะครับว่า ผมมีไอเดียที่จะทำอย่างนี้แล้วจะให้บริษัทเนี่ยไปลงทุนก่อนซึ่งบอร์ดก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าถ้าเราจะทำโรงงานแล้วเราไปซื้อที่ดินสีเขียวแล้วถ้าเกิดที่ดินสีเขียวเนี่ย เกิดไม่เปลี่ยนมาเป็นพื้นที่สีม่วงจะเกิดอะไรขึ้นความเสี่ยงอันนี้ ทางบริษัทมหาชนไม่สามารถรับได้ อีกทางหนึ่งก็คือทางสถาบันการเงินคือทางแบงก์เองเนี่ยเราก็ได้มีการติดต่อไปนะครับแล้วก็ไปมีการพูดคุยปรึกษากันซึ่งทางแบงก์เองก็สนับสนุนโครงการในวันนั้นแต่บอกว่า โครงการนี้ ถ้าในที่ดินมันยังเป็นสีเขียวอยู่เนี่ย เขาก็ไม่สามารถที่จะปล่อยกู้ได้นะครับเพราะว่า เขาก็ไม่รู้จะเขียน เหตุผลยังไงในการปล่อยกู้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยกู้ไปแล้วที่ดินสีเขียวมันเราบอกว่าจะไปทำ อุตสาหกรรมเขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะไปให้บอร์ดอนุมัติเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเงื่อนไขในวันนั้นเนี่ยมันไม่สามารถจริงๆนะครับที่จะใช้บริษัทเข้าไปในการลงทุนนะครับ งั้นมันจำเป็นที่จะต้องมีคนกลางที่ มีเงินมารับความเสี่ยงซึ่งวันนั้นเองเนี่ยผมก็มองว่าผมเป็นคนที่เสียสละ นะครับที่จะเข้าไปซื้อที่ดินอันนี้ก่อนนะครับเข้าไปเป็นผู้กู้เงินนะครับในการ จัดซื้อที่ดินอันนี้โดยรับความเสี่ยงที่ว่าถ้าเกิด ที่ดินอันนี้เกิดไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะเปลี่ยนมาเป็นสีม่วงนะครับ ผมก็ต้องเป็นคนรับความเสียหายอันนั้นไปเต็มๆโดยที่บริษัทเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับแต่โชคดีครับที่ดินอันนี้ได้ถูกเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับก็เลยมี transaction อันที่เกิดขึ้นมานะครับก็เลยอยากจะให้ทางนักลงทุนเนี่ยมองเหรียญสองด้านด้วยนะครับว่า วันที่ผมไปซื้อเนี่ยมันเหมือนกับตอนที่เราไปซื้อทุ่งนาที่มันเป็นเขียวๆพอผ่านมา 5-6 ปีเนี่ยมันกลายเป็นเมืองนะครับพอมันเป็นเมืองปั๊บเนี่ยคนก็มาบอกว่าผมมาค้ากำไรเกินควรนะครับแต่ไม่ได้มองว่าไอ้ที่ดินตรงนี้ถ้าเกิดวันหนึ่งมันไม่เป็นเมืองขึ้นมาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการต่างๆเนี่ย ผมขอยืนยันว่าเราทำด้วยความโปร่งใสนะครับเราไม่ได้ อยู่ดีเนี่ยเราไปแอบทำนะครับ เราไม่ได้ปกปิดข้อมูลกับสาธารณชนนะครับการที่ transaction ที่เกิดขึ้นระหว่าง บริษัทที่ทาง Family ผมไปถือกับ ทาง EA เองเนี่ยก็มีการเปิดเผยข้อมูลออกไปนะครับ ซึ่งข้อมูลที่ออกไปเนี่ยก็ต่างคนต่างตีความนะครับ ผมก็มีการ declare ชัดเจนนะครับว่าข้อมูลที่ออกไปเนี่ยว่า transaction นี้มันจะเป็น connected transaction นะครับเพราะพอมันเป็น connected ปั๊บเนี่ยแล้วมันมีขนาดใหญ่เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องจ้างมืออาชีพเข้ามาประเมินนะครับให้ความคิดเห็นแล้วก็ตีมูลค่าต่างๆก่อนแล้วก็ส่งข้อมูลต่างๆนี้ให้กับผู้ถือหุ้นนะครับตามกรอบเวลาที่กฎหมายกำหนดเพื่อให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยมีเวลาเพียงพอในการที่จะ ศึกษานะครับก่อนที่จะมา ลงมติในการทำ transaction นี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเราก็ทำตามกรอบเงื่อนไขตามกรอบเวลาทุกอย่าง นั้นแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับวันที่มีการโหวตนะครับ transaction นี้เนี่ยเนื่องจากผมเป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนได้ส่วนเสีย ผมถึงจะถืออยู่ในกลุ่มเนี่ยถึง 40% นะครับผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโหวตนะครับที่จะให้มติอันนี้ผ่านนะครับจะต้องให้ผู้ถือหุ้น ที่มาในวันนั้นมากกว่า 75% อนุมัตินะครับ อันนี้มันเป็นกฎเหล็กเลยนะครับที่ จะยอมรับว่า transaction นี้ผ่านได้ไม่ได้โปร่งใสไม่โปร่งใสมีเหตุผลไม่มีเหตุผลอันนี้ขึ้นอยู่กับมติผู้ถือหุ้นที่ ตัดผมออกจากภาพจากระบบแล้วนะครับอันนี้เองก็อยากจะ ให้ท่านเห็นว่าทุกอย่างที่เราทำมาเนี่ยเราทำมาถูกต้องตาม กฎเกณฑ์หลักการนะครับที่มันควรที่จะเป็นทั้งหมดนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือเรื่อง หุ้นที่ผมถืออยู่นะครับสัดส่วนของหุ้นที่ผมถืออยู่นะครับ เรื่องมันไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมยังยืนยันว่า ตั้งแต่ที่ผมเข้า EA เนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์มาเป็นเวลามากกว่า10 ปีเนี่ย ผมยังไม่เคยทำการขายหุ้นออก มาสักหุ้นเดียวเลยนะครับในตลาดจนถึงปัจจุบัน นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ได้ มีความจริงอะไรที่เกิดขึ้นนะครับที่บอกว่าผมไปแอบขายหุ้นหรือผมไปทำอะไรไม่ได้มีการอย่างนั้นนะครับความเป็นจริงก็คือผมมีการย้ายพอร์ตนะครับจากโบรกเกอร์หนึ่งไปยังอีกโบรกเกอร์หนึ่งซึ่ง โบรกเกอร์ที่ย้ายไปเป็นโบรกเกอร์ที่อยู่ต่างประเทศงั้นเวลาการ โชว์ ขึ้นมารายงานออกมาในทะเบียนหุ้นเนี่ย ชื่ออาจจะเปลี่ยนไปแต่จริงๆเนี่ย ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ก็ยังเป็นชื่อผมอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรายงานการเปลี่ยนแปลงการถือครองหลักทรัพย์ก็เพราะว่าผมยังถือครองเท่าเดิมนะครับเหมือนกับเราย้ายจากโบรก A นะครับโอนหุ้นไปให้โบรก B นะครับเพียงแต่ว่าวิธีการ แสดงตัวเลขนะครับจากโบรก A มันต่างกับโบรก B มันก็เลยทำให้ตัวเลขมันดูสับสนแต่ถ้าเอาทั้งกลุ่มมารวมกันมันเลขเดิมเลขเดิมครับไม่ได้มีการขายออกไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่นะครับไม่ได้มีการแอบขายหุ้นนะครับหุ้นยังอยู่เท่าเดิมและก็ไม่มีความจำเป็นใดๆในการที่จะต้องไป declare นะครับหรือต้องรายงานเพราะว่าตามกฎของ 59-1 นะครับหรือ 246-2 เนี่ย มันไม่เข้าเกณฑ์ครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องเอกสารที่ มีการบังคับโอนหุ้นให้ออกมานะครับให้กับภรรยา ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะขอชี้แจงว่าณปัจจุบันนะครับยังไม่ได้มีการโอนหุ้นนะครับออกไปนะแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องโอนหุ้นให้กับภรรยาเนื่องจากศาลฎีกานะครับมีมติให้ยกคำร้องคำพิพากษาของ ศาลอุทธรณ์นะครับแล้วก็ให้ตามกับคำพิพากษาของศาลชั้นต้นก็คือสรุปง่ายๆก็คือผมชนะคดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความกังวลที่จะมีหุ้นจำนวนมากออกมาถูกขายมาในตลาดนะครับเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าหุ้นทั้งหมดยังอยู่ที่ผมเหมือนเดิมแล้วก็ผมเองเนี่ยสร้างบริษัทนี้มากับมือนะครับ ปั้นมันมากับมือ มันเหมือนกับลูกของผมนะครับแล้วผมเองก็ ทำอยากให้บริษัทนี้เจริญรุ่งเรืองเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศนะครับเราได้ทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในประเทศเรามากมายเรากำลังทำนวัตกรรมหลายๆตัวเพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนหมู่มากนะครับแล้วก็ประเทศชาตินะครับผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดมุ่งหมายที่สำคัญมากกว่าที่ผมจะมาขายหุ้นแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงของผมเองในเวลานี้ซึ่งผมไม่คิดว่า ถ้าผมทำมาได้เป็นเวลาเป็น10 ปีเนี่ยผมจะมาเสียชื่อเสียงตรงนี้ทำไมนะครับก็อยากจะ ฝากนักลงทุนนะครับใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับแล้วก็ลองนำสิ่งที่ผมชี้แจงวันนี้ไปพิจารณาดูนะครับยังไงก็ต้องขอบพระคุณมากๆกับ ที่ใช้เวลาในการรับฟังสิ่งที่ผมอธิบายในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ